สวัสดีครับ ก็อันนี้เนี่ยเป็นท่าท่าโยนไพ่ นะครับ สองใบที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็เครดิตเหมือนเดิมครับแดนเดฟแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมาจากแอนเดนซัมนะครับ เป็นการโยนไพ่สองใบอันนี้ นะครับ วิธีเนี่ย มันต้องต่อเนื่องกันนะครับ คือไม่ใช่ว่า จะมาทำแล้วมาจัดแล้วโยนอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ คือต้องทำอ่า simultaneously ก็คืออ่า ต่อเนื่องกันนะครับ อย่าหยุดนะครับ ต่อเนื่องกันอย่าหยุด อันนี้เนี่ยผมใช้นำเสนออ่าไพ่ ไพ่อะไรนะไพ่เอทเบอร์ที่สองของผมนะครับ ก็วิธีทำนะครับ แนะนำว่าให้ pinky break นะ pinky break สอนไปแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งใบ สองใบนะครับ แล้วก็ ระหว่างนี้เนี่ย ระหว่างที่ pinky เสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้นิ้วนาง นะครับ ยกไพ่ขึ้นนะครับ พร้อมกับ กดไพ่ นะครับ กดไพ่ตรงกลาง นะครับ ให้ไพ่สองใบ เพราะตอนนี้มันเรามีสองใบนะครับ ให้สองใบเนี่ยมันติดกัน แล้วก็ ใช้นิ้วโป้งนะครับ กับนิ้วนางเนี่ยดันไพ่นะครับ ออกไปข้างหน้าแบบนี้ พร้อมกับ นะครับสะบัดข้อมือนะครับ จากนี่ไปนี่ นะครับ แล้วถ้าถ้าจะให้สวยก็คือ จากล่างขึ้นบนด้วยก็คือจากล่างขึ้นบนจากซ้ายไปขวานะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็พร้อมกับดัน ออกไป ทั้งหมด ทำพร้อมกันนะครับ ทั้งหมดเลย หนึ่ง สอง นะครับ ดัน สองใบนะครับ พร้อมกัน แบบนี้นะครับ ส่วนอีกมือหนึ่งที่รองรับนะครับ ผมจะรองรับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อใช้นิ้วชี้กับนิ้วก้อยเนี่ยหนีบไพ่ สำหรับการแสดงถัดไปนะครับ ให้ลงประมาณนี้ ส่วนการลงนะครับ บางทีเนี่ยไพ่ลงมาจะแตกบ้างนะครับ เพราะว่ามันสปินมา ถ้าถ้าหมุนแรงก็ไพ่ก็จะสปินเยอะนะครับนะครับ ก็แนะนำให้ หลังจากรับเสร็จให้ถอย นะครับ ถอยไพ่ลงมานิดนึง เพราะว่าขณะที่เราถอยไพ่เนี่ย คือถ้าเราหยุดนิ่งเนี่ย ผู้ชมนะครับ จะเห็นว่าไพ่มันแตก แต่ถ้าเกิดเราถอยพร้อมจัดไปด้วยเนี่ยครับ ก็จะดูเหมือนใบเดียวนะครับ ก็คือเคลื่อนที่ตลอดเองอย่าหยุดนิ่งนะครับ ก็ รับสูงหน่อยแล้วก็ลงมาด้านต่ำ นะครับ ก็แนะนำเป็นแบบนี้ ส่วนตอนนี้เนี่ยเราก็ พร้อมที่จะแสดงถัดไปแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นท่า โยนสองใบ นะครับ